มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่ปล่อยช็อตน่ารักคู่พระเอกดังคนนี้ นับว่าเป็นดาราที่แม้อายุจะรวมกันแล้ว100 ปี แต่ว่าความสวยความหล่อของทั้งคู่ ยังดูดีแบบไร้ที่ตินะคะ หน้าเด็กกันสุดๆเลยค่ะ ระหว่างเจนี่เทียนโพสุวรรณและเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ล่าสุดสาวเจนี่โพสต์อินสตาแกรมเผยโมเมนต์น่ารักคู่พี่ชาย เคนธีรเดชพร้อมด้วยแคปชั่นแซวอายุแกล้งตัวเองด้วย โดยบอกว่าโดนพี่ชายแกล้งตั้งแต่เด็กจนอายุรวมกันได้100 ปีแล้วทำเอาคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับแห่แซวกันสนั่นเลยค่ะ หน้าเด็กมากแม้อายุรวมกันจะ100 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจาก tini.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ